สวัสดีค่ะ รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ถนนคนเดินนะคะ บางแสนค่ะ กลางค่ำคืนค่ะ ยามค่ำคืน เห็นวิวมันสวยดี มานั่ง ตลาดนัดคนเดิน บางแสนนะคะ บรรยากาศดี กลางค่ำคืนจะมีแต่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ไหนๆมาเที่ยวก็ถ่ายคลิปไปเลย อืม ของขายเยอะแยะ ของถูกด้วย กับข้าวก็ถูก ข้าวผัดทะเล ร้อยเจ็ดสิบบาท อร่อยด้วย สวยงาม นี่ตรงนี้ไว้ให้คนมานั่งเล่นกัน เวลานี้ก็ประมาณ อ่า สามทุ่มกว่าละ อันนี้ก็เป็นทะเลนะคะ เนี่ยทะเล ฝั่งทะเล แม่น้ำทะเล เนี่ยทะเล กระทบกับแสงไฟ ทะเลนะคะ กระทบกับแสงไฟทะเล เป็นภาพอะไรที่สวยงามมาก เห็นแล้วก็อยากถ่ายไว้ รัศมีฟรีสไตล์ ทะเล ทะเลจากฝั่งนู้น อันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรไม่รู้พี่น้อง เพราะเราบ่แม่นคนพื้นที่กันเลยบ่รู้ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง สวยงามมาก ยามค่ำคืน จะถ่ายรูปไปด้วย วิวสวยมาก บางแสนยามค่ำคืน เป็นวิวที่สวยงามมาก ไฟสว่างไสว มีเสียงเพลงด้วยนะ ในระหว่างที่รอลูกชายกับลูกสะใภ้ไปเดิน เหนื่อย
เจ้าก็บ่เต็มเน็ตเจ้า
มันยังพอดอก
บ่เต็มถ่ายบ่ได้เลย บ่มีมิมบ่
หลายคลิปแล้วได้นี่
มันต้องมีมิมบ่
มันสวยหนุน
เอาแต่ซิม
สามสิบสอง
ซิมนี่ มันน้อยๆเนาะ
memory card
เล่มดำๆอันดำๆบ่มีแล้วมีแต่ซิม
สามสิบสองกิกะไบต์ เออ อันนี้น้อย ของพ่อนะ หกสิบสองกิกะไบต์
ก็สิใส่ใส่หม้องร่อง
เจ้าเจ้าต้องไปซื้อ ต้องถามไอ้เอี้ยง เขาเก่ง
เพราะว่าถ่ายรูปมาเดียวก็เต็มเนาะ
คอยถ่ายคลิปได้นานได้นี่ ทางถนนคนเดินเล่นค่ะ
ถ่ายนั้นเดียวก็เต็ม
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่เนี่ย งามได้เนี่ยพ่อเบิง
เนี่ย มันมีอันเดียวนี่นะ
มันจะมีหูเขาอยู่
นี่บ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอันให้เรียกมาเจ้าค่อยถาม หวังดีนะลูกไพ่นะ ตอนเห็ดอันนั้นนะ สั่งมาในเน็ตนะไวรัสลงได้เปลี่ยนอัน เฟซใหม่ เฟซเล่นมาตั้งหลายปี เขาบอกว่าตลาดนี้นะ เที่ยงคืนจังสิเก็บ พี่น้อง เอาตามสบายใจที่ว่า คนภาค สิว่าภาษาไทยหรือสิภาษาอีสาน สวยมากเลย เป็นภาพที่สวยมากเลย เนี่ยพอดอง เพิ่นเล่นเพิ่นถาม พอดองเพิ่นถามว่าของเจ้าคือถ่ายได้หลายแท้แม่นะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยตลาด แต่มีเสียงเพลงนะพี่น้อง อืม พยายามสิบ่ไปทางเสียงเพลง นี่ก็คือทะเล ทะเล งามมาก โอ้ย ทางนี้แห่งเสียงเพลงดังไหม จักสิได้ยินเสียงบ่ งามมาก อายุจนหาสิบสองปีได้มาเที่ยวบางแสนยามกลางคืน ลูกพามาหาดอง บางแสนยามราตรี ราตรีนี้ที่สวยงาม ลูกสะใภ้กับลูกชายไปหาของกินกับดอก กับหลาน รัศมีหันกินแล้วอืด ส้มตำ ปู ปลาร้า แต่เป็นปูม้าเจ็ดสิบบาท ไก่ย่าง ปีกหกปีก ร้อยหกสิบหกปีก แล้วก็ ข้าวเหนียวถุงละสิบบาท แล้วก็ยำ ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเล เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลูกชายซื้อ แล้วก็ข้าวผัด ทะเลรวมมิตร ร้อยเจ็ดสิบบาท อร่อย อร่อย มีเนื้อปูให้ด้วย ไม่แพงนะ ของกินอร่อยมากเลย ไม่ ไม่แพงแถวบางแสนนะ ที่ไปเที่ยวมาน่ะ วันนั้นไปชะอำมาแพงนะ ปูก็สดสดแต่ปูตัวไม่ใหญ่วันเนี้ย ปูปลาร้าส้มตำอ่ะ ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณนะคะ